ค่อนข้างจะเรียบแล้วล่ะทีนี้เราต้องเอาให้เรียบแบบถึงที่สุดนะหรือเพื่อนลองใช้วิธีใช้กระดาษทรายเบอร์0ก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่อยากให้มันหลายเบอร์เดี๋ยวมันจะงงไปกันใหญ่เอาเป็นว่า280ในกระดาษทรายยูนิเทนเบอร์1กระดาษทรายสีน้ำตาลแล้วกันเนาะเบอร์280นะผมจะทำการขัดพอขัดเสร็จแล้วก็เป่าฝุ่นออกให้หมดนะครับเอาไปแขวนหรือว่าเอาไปทารอบ sanding sealer เหมือนกันแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นตัวนี้เป็นแลกเกอร์เงาละผมจะจบด้วยสีเงาแต่ว่าแลกเกอร์ด้านผมหมดเพราะฉะนั้นผมจะเบิ้ลแลกเกอร์เงาเป็น4รอบเลยอันนี้เป็นแลกเกอร์รอบรองพื้นเป็นแลกเกอร์เงาตัวนี้นะ เป็นแลกเกอร์เงาพ่นแล้วก็รอแห้งนะครับ15 นาทีครึ่งชั่วโมงแล้วก็พ่นทับอีกรอบหนึ่ง2รอบนะครับแล้วก็รอแห้งแล้วก็ขัดทีนี้ขัดปุ๊บอ่ะอีก2รอบสุดท้ายเนี่ยจะเป็นรอบเอาจริงละนี่เป็นขั้นตอนการขัดครั้งสุดท้ายแล้วเพื่อนๆสบายใจได้แล้วหลังจากนี้จะไม่มีขัดอีกแล้วก็เป็นการขัดสีจริงของแลกเกอร์นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการพ่นทับอีก2รอบนะอันนี้สิ่งที่ผมทำเนี่ยจะเป็นแลกเกอร์เงารอบนี้ก็จะเป็นการขัดด้วยกระดาษทรายยูนิเทนเบอร์320หรือ400ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆยิ่งละเอียดงานก็จะยิ่งเรียบเนียนตามชอบเลยรอบนี้เนี่ยคือเพื่อนๆต้องปัดฝุ่นออกให้เกลี้ยงเลยนะครับเอาผ้านาโนเช็ดได้ด้วยยิ่งดีนะปัดฝุ่นให้ดีจะเป็นรอบเอาจริงละถ้าเราปัดฝุ่นดีเคลียร์ชิ้นงานดีเวลาเราพ่นไปหรือทาไปเขาก็จะไม่ขึ้นเม็ดทรายละรอบนี้จะสวยงามรอพร้อมประกอบรอบสุดท้ายนะครับของการพ่นแลกเกอร์รอบนี้ก็รอชิ้นงานแห้งทิ้งไว้ประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆก็เอาไปใช้งานได้เลยถ้าให้ดีทิ้งไว้สัก 24 ชั่วโมงก็ได้แห้งสนิทจริงๆแล้วค่อยเอาไปใช้งานกันผมจะทำการพ่นในรอบสุดท้ายนะพ่นอันนี้คือพ่นแต่งพ่นเก็บละเสร็จแล้วนะครับสำหรับงานทำสีในระบบแลกเกอร์ตอนนี้เราจะมาประกอบชิ้นงานให้เพื่อนๆดูว่าไอ้ที่ผมทำมันคืออะไรอ่ะก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับการทำสีด้วยระบบแลกเกอร์นี่คือชิ้นงานที่เพื่อนๆเห็นกันนะครับวันนี้ทั้งวันก็ขลุกอยู่กับหมาตัวเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองไปประมวลผลดูทั้งหมดนะครับถ้าไม่เข้าใจก็ดูวนซ้ำไปอีกรอบนึงนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆติดขัดตรงไหนนะครับพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยผมตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนถ้าใครชอบก็กด save ไปดูนะครับ